ค่ะเรากลับเข้ามาคุยกันต่อนะคะ ตอนนี้อาจารย์บุ๊งกับอาจารย์บูมาอยู่ด้วยแล้วคงจะต้องถามเลยว่าคือเล็กยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะพอ เฮียแป๊ะเนี่ยมาเจออาจารย์บุ๊งแล้วเนี่ยพออาจารย์บุ๊งบอกว่าโอ้โห อย่างที่บอกคือให้ทุบเลยตึก ที่เราสร้างแล้วอะไรที่เราสร้างแล้วเนี่ยให้ทุบเลยเรายอมเสียเงินไปล้านกว่าบาททำไมเฮียแป๊ะถึงได้ยอมเชื่ออาจารย์บุ๊งง่ายๆแบบนั้น
มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ก่อนจะเจออาจารย์บุ๊งนี่มันเจอมาหลายอาจารย์
อ๋อเจอมาก่อนหน้านี้
เอาเราก็ต้องส่อหาเนี่ยฮะทั้งอ่าน
อ๋อเลยก็ว่าเอ๊ะพอเจออาจารย์บุ๊งคนแรกแล้วก็
หนังสือ นะฮะแล้วก็ไปพบเขา นะฮะไปพบพวกอาจารย์ฮวงจุ้ยทั้งหลายแหล่เนี่ยไปหามาตั้งหลายอาจารย์ แต่เวลาเราไปหาเขาเราก็ต้องคุยฮะต้องคุยกันดีครับ
แล้วท่านอื่นเขาว่ายังไง เขาก็มาดูที่เนี่ยที่เดิมที่สร้างอยู่
ไม่ได้เชิญมาไม่ได้เชิญมา หมายว่าเราไปคุยเพราะเราต้องไปหาพอไปหาแล้วก็คุยใช่ไหมฮะ
เราไปหาเขา ค่ะ
คือก่อนเจออาจารย์บุ๊งเนี่ยมีหลังสุดอยู่อาจารย์หนึ่งนะฮะก็ไม่ต้องเอ่ยนามนะ
ค่ะ
ก็ถามอาจารย์เขาว่าผมเนี่ยต้องการที่จะสร้างอาคารเนี่ย เพื่อจะขายอาหารเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่สายเอเชียเนี่ย เป็นยังไง เขาบอกว่าสายเอเชียเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก ใช่ไหมฮะว่าแล้วแก้ยังไงใช่ไหมบอกแก้ไม่ได้
อ้าว ไม่มีทางออกให้เราเลย
ใช่ไหม ก็มันไม่มีทางออกในเมื่อมันไม่มีทางออกใช่ไหมฮะ เพราะว่าเราก็เฉยๆก็
เขาบอกทำไม่ได้เพราะอะไรคะทำไมทำแล้วมันจะเป็นยังไงมัน
เขาบอกว่ามันไม่ได้
ทำแล้วไม่ดีไม่ขึ้นยังไงอ๋อ
ไม่ดีเขาบอกไม่ดีทำไม่ขึ้นสายเอเชียไม่ดี ทีนี้ที่เรามาอยู่สายเอเชียทำไงล่ะครับ
เรา มีที่ตรงนี้แล้ว
ก็ต้องไปซื้อที่ใหม่
โอ้มันก็จะลำบากไปอีก
ใช่เราก็ต้องไปลงทุนเพิ่มอีกใช่ไหมครับ
ทีนี้เราก็อยากจะทำตรงนี้แหละ
ก็ไปเจอ แล้วก็สอบหาไปเรื่อยจนไปเจออาจารย์บุ๊ง
ค่ะ
พอมีเพื่อนแนะนำแกก็สั่งไว้ถ้าอาจารย์บุ๊งมาแล้วบอกด้วยนะ
อ๋อค่ะ
เราก็ ย่องไปหา
อ๋อมีเพื่อน
แล้วก็พยายามลากมา
ก็เลยเชิญอาจารย์บุ๊งมาที่นี่
เชิญมา
ตามที่เพื่อนแนะนำนะคะอ้าวอาจารย์บุ๊งต้องหันไปถามอาจารย์บุ๊งว่ามาที่นี่วันแรกเนี่ย
เชิญมา
ดูแล้วเป็นยังไงคะ
ดีมากฮะ
อะไรดี
ถนนสายเอเชียนะฮะ คุณเลยครับฝั่งเรดี้ฮัททั้งหมดตั้งแต่หัวถนนถึงปลายถนนเลยนะ
ค่ะ
ฝั่งเรดี้ฮัทดีมากแต่ฝั่งตรงข้ามจะไม่ใช้ไม่ได้เลย
อ้าวเหรอคะ
ก็ไม่มีฝั่งดีฝั่งจะไม่ดีถนนเป็นตัวแยกบรรยากาศ
อ๋ออันนี้คือฝั่งที่เป็นสายขาเข้ากรุงเทพนะคะคุณผู้ชมจากสายเหนือนะคะจากสายเหนือ
ครับขาเข้ากรุงเทพครับฝั่งซ้ายมือสายจากสายเหนือเข้ากรุงเทพฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้ดีมากแล้วมาเห็นเข้า
ค่ะ
เราก็ขนลุกทั้งตัวเฮ้ยที่ดินแปลงนี้ดีมากเลยทำไมเขาบอกไม่ดีได้ยังไง
หน้ากว้างกี่ตารางวาอะไร
ยาวมากครับเขายาวมากครับกี่ตารางวาไม่
ก็หน้ากว้างทั้งหมดมันประมาณ180 เมตร
180 เมตรโอ้โห
180 เมตรฮะกว้างมากฮะ
ทั้งหมด20 ไร่อะใช่ไหมคะ
24 ไร่มั้งประมาณ
24 ไร่
ครับ
โอ้โหถือว่าที่ติดริมถนนแบบนี้นี่ทำเลทองเลยนะคะ
ผมก็เห็นยายแป๊ะแกเนี่ยสร้างมาย้อยมาเยอะแล้ว ผมบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ก็เจ๊ง เพราะว่าโครงสร้างเขากับโครงสร้างผมนี่มันไม่เหมือนกัน
อ้าวเล็กเดี๋ยวเล็กฟังแล้วไม่เข้าใจเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าดีเลยแต่ถ้าเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าสร้างแล้วเจ๊งหมายความว่ายังไงคะ
คือสร้างเขาสร้างผิดมุมของเราไงองศามุมฉากต่างๆไม่ได้ต่างอย่างที่เราคิด
อ๋อพื้นที่ดี เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วเดี๋ยวจะสับสนคือพื้นที่ที่ดินน่ะดีแต่ว่าอาคารที่สร้างอ่ะ
ครับ พื้นที่ดี แต่การ ขาดองศาและมุมฉากที่ดีใช่ไหมก็ตรงนี้
ไม่ดี อ๋อ งั้นเล็กต้องขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมขอวาดเลยค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะงง
ครับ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  ครับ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 
เฮียแป๊ะค่ะขอโทษที
โอเคฮะ
ครับ
ต้องขออนุญาต นี่คือหน้าถนนนะคะ
ตอนนั้น นะ
นี่คืออาคารเดิมที่อยู่ตรงนี้
ครับผม
เป็นอาคารเล็กๆแล้วตอนนั้นเฮียแป๊ะสร้างเชื่อมมาต่อมาเลยอย่างนี้
ครับ สร้างเชื่อมมาฮะเชื่อมมาใช่ไหม เชื่อมมา
อย่างนี้มาอย่างนี้เหรอคะ
ที่มาทางนี้ออก
เอามาถึงตรงนี้
มาออกทางนี้ออกถึงทางนี้เลย
อ๋อต่อมาอย่างนี้เลยอย่างนี้เหรอคะ
ทำนองอย่างนี้แหละฮะทำนองนี้ฮะแล้วผมบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนอันนี้คือถนนนะคะคุณผู้ชม
คือถนนครับ
นี่คือถนน ค่ะ
ถนนนะฮะ นี่คือถนนนะฮะ
นี่คือถนนนี่คืออาคารเดิม
อันนี้ก็ผิดแล้วนะฮะอันนี้ผิดอยู่แล้ว
ผิดเพราะอะไรคะ
ก็จะผิดเพราะองศาการเข้าของประตูมุมฉากผิด
นี่หันไปทิศไหนคะ
ทิศตะวันตกเฉียงใต้ใช่แต่องศาเขา
อ๋อนี่คือทิศที่อาจารย์ชอบเลยนี่
ผิดแบบ ชอบที่สุดเลยฮะ
ตะวันตกเฉียงใต้คือทิศนี้เลย
ชอบที่สุดฮะ
ตกเฉียงใต้
เฉียงใต้ฮะดีมากเลยฮะแต่เขาสร้างเชื่อมไม่ได้เพราะอันนี้มันไม่ดีอันนี้
อันนี้ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีเพราะประตูเข้าเนี่ยมันคนละประตูคนละมุม คนละมุมและองศามันเบี่ยงเบน
มันเบี่ยงไปมันเบี่ยงไปทิศไหนคะ
มันเบี่ยงมาทางที่ไม่ถูกเบี่ยงมาทางเหนือนิดนึงผมไม่ชอบ
อ๋อไม่ได้แค่มันเบี่ยงนี่มันก็ไม่ได้แล้วเหรอคะ
ไม่ได้เพราะ คุณเล็กครับถ้าสมมติเราขันน็อตนะฮะถ้าเกลียวหวานเนี่ยมันจะดีไหม
ไม่ดี
เนี่ยก็ไม่ดีต้องเกลียวตรงงั้นว่าเกลียวตรงเสร็จเรียบร้อยมันถึงได้ทั้งทุกอย่างที่ได้คุณภาพของมัน
คุณผู้ชมฟังดีๆนะคะเฮียแป๊ะตกลงใจลบอาคารหลังนี้ออกทั้งที่สร้างขึ้นมาแล้ว 100% เสียเงินไปล้านกว่าบาทลบออกไปเลยนั่นเพราะว่าเหตุผลอันเดียวคือไปเจอ อาจารย์ฮวงจุ้ยอื่นๆแล้วโอ้โหเขาบอกว่าที่ผืนดินตรงนี้สร้างไม่ได้หรอกยังไงก็สร้างไม่ได้
ครับ
ไม่มีทางออกให้
ยังไงก็เจ๊ง
ยังไงก็เจ๊งแต่อาจารย์บุ๊งมีทางออกให้
การันตีให้ด้วยฮะ
การันตีให้ด้วย
ถามคุณแป้เขาถามคุณแป้เขา
เฮียแป๊ะเลยอ๋อ ใจชื้นขึ้นมาหน่อย อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คุณเล็กครับคุณเล็กครับไม่ใช่ว่าผมมาเสนอท่านผู้ชมแบบลอยๆนะฮะ คุณแป้ก็จบปริญญาโทอเมริกานะฮะอยู่อเมริกามานานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแกมาเชื่อผมผมก็งง
ค่ะเพราะฉะนั้นคงต้องหันมาถามอาจารย์บุ๊งอาจารย์บูบ้าง
นะฮะ
อาจารย์บูค่ะในศาสตร์ฮวงจุ้ยจีนโบราณทำไมเขาถึงว่าที่ตรงนี้ทำแล้วจะไม่ work อะคะ
ตะวันตกนะ
อ๋อพอหันหน้าไปทางตะวันตก
พอตะวันตกตัวเดียวนี้ก็จบแล้วคุณเล็กต้องจำต้อง ย้อนไปอีก
โอ้แต่
จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ apply เอาเป็น pure เลยก็คือต้องใต้ทางใต้
อ๋อแล้วจะเฮง
ถ้า apply ก็คือว่าเรามาอยู่ในประเทศไทย ประเทศไทยมี2ทิศที่มงคลก็คือออกกับเหนือ ใช่ไหมฮะมันเลย apply กลายเป็น3ทิศนี่ดีตกไม่เอาเลย
อ๋อนี่หันหน้าไปทางตะวันตกเดิมคืออาจารย์บุ๊บอกว่าเป็นเพราะว่าอ๋อหันหน้าไปทางทิศตะวันตกอาจารย์ฮวงจุ้ยท่านอื่นเขาเลยบอกว่าไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลยเลิกกัน
เลิกคุย
ไม่มีในสารระบบ
แล้วแก้ไม่ได้ด้วย
ไม่มีใช่ถ้าอยู่ฝั่งนี้เนี่ยทั้งสายเลยก็ไม่เอาเลย
อ๋อเนี่ยนะคะนี่ก็คือ
นี่คือมันอย่างนี้ครับอย่างที่ผมบอกเลยอย่างแรกในความเชื่อก่อน ความเชื่อนี่แก้ยากที่สุดเชื่ออะไรแล้วเนี่ยจะฝังหัวเลยเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางต้านกระแสได้อันสองนี่นะฮะขนบธรรมเนียมประเพณีนะฮะไสยศาสตร์โหราศาสตร์สี่อันนี้เจอเข้าไปคุณเล็ก ลำบาก
เนาะ ครับทีนี้นะคะเล็กก็ถามว่า แล้วอาจารย์บุ๊ว่ายังไงให้แก้ยังไงคะ
ต้องทุบทิ้งอย่างเดียวแล้วตั้งองศาใหม่หมด
ทุบแล้วแก้ยังไงคะ
ทุบแล้วก็คือที่โล่งๆนะฮะ
กลายเป็นที่โล่งๆแบบนี้
โล่งๆคุณเล็กครับถ้าสมมุติอะไรเหมือนกับเราจะตัดเสื้อตัวหนึ่ง
ค่ะ
ผ้ามีตั้ง100 เมตร เราใช้เสื้ออยู่2 เมตร 20เท่านั้นเองตรงไหนก็สับได้ องศาแล้วแต่เราสับแล้ว เราแต่เราสับแล้วเรามองเสร็จเรียบร้อยคิดถึงสนามแม่เหล็กโลกการดูดซับของพื้นดินแล้วก็ตั้งโคมเลยระหว่างที่ตั้งโคมแกก็บอกว่าเอาช่างมาตั้งเลย เรียกผมมาดึงเหงื่อแตกทั้งวันเลยก็ดึงกันเลย
อาจารย์ให้สร้างตึกในรูปแบบไหนปัจจุบันนี้
เนี่ยตึกที่เดี๋ยวทีมงานจะต้องถ่ายทำขึ้นมา
ปัจจุบันนี้นี่ตึกที่เรานั่งอยู่นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับอย่างนี้ลักษณะนี้
แต่มันหันคือมันเบี่ยงยังไงทำไมถึงคือมันก็ดูคล้ายเดิมนี่
ไม่คล้ายเดิมฮะอันนี้จะต้องอันนี้เรียกลบตรงนี้ก่อนแล้วผมจะวาดให้ดูเลยนะฮะ โครงสร้างนะฮะ
คุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ย
อันนี้ผมทำมาเมื่อ8 ปี
ขออนุญาต
8 ปี 10 ปีที่แล้วนะฮะ ตึกนี้มันเป็นอย่างนี้นะถนนมันเป็นอย่างนี้นะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
นี่ตกเฉียงใต้นะฮะตกเฉียงใต้นะฮะจากนั้นผมจะต้องเอาอย่างนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะฮะทิศเหนือที่หันเหนือนะฮะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ทีมงานถ่ายออกมามีป้ายโฆษณาหนึ่งสีแดง
แล้วเป็นยังไง
มีป้ายโฆษณาสีแดง
ค่ะป้ายโฆษณาของร้านเนี่ยนะคะ
สิ่งที่ไม่ดีเข้ามา สิ่งที่ไม่ดีเข้ามานี่อันนี้หมายถึงหนึ่ง รถที่วิ่งเข้ามาแรงๆเนี่ยจะไปเจอฝุ่นมันจะต้านอยู่ นะเจอฝุ่นต้านอยู่รถที่ขับเข้ามาจะเลี้ยวเข้ามาร้านเนี่ย ความแรงสูง
สีแดงมันต้านฝุ่นได้เหรอคะ
ต้านทุกอย่างฮะแต่ฝุ่นเนี่ยส่วนน้อยเท่านี้เองแต่โมเลกุลจุลินทรีย์แบคทีเรียไวรัสเชื้อโรคที่เรามอง
ที่อาจารย์เคยบอกอยู่บ่อยๆว่าสีแดงมันดูดซับรังสี
มันต้านหมดต้านตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันจะลักษณะว่าถึงแม้อย่างน้อยก็ยังเจือจางบ้างๆไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมฮะตรงนี้เรากันแล้วทีมงานไปถ่ายได้เลยนะฮะ แล้วคือว่าเสร็จเรียบร้อยผมบอกกับคุณแป๊ะว่าพี่แป๊ะว่าพี่แป๊ะสร้างไว้ฮะติดหนี้เท่าไหร่ว่ามา 4 ปี 3 ปีจบ
ไม่
แล้วต้องเขียนให้จบ
อาจารย์ขาตึกเนี่ยก็หันหน้าไปทางทิศเดิม
จากทิศนี้ทิศตะวันตก
ทิศเดิมแล้วก็เป็นตึกใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
แล้วไม่ต่อเนื่องโอเค
ไม่ต่อเนื่องไม่ได้
ไม่ต่อเนื่องกับตึกเดิมนี้
ครับ
กับอาคารเดิมเล็กๆ
อยู่แล้วเสียเสร็จเรียบร้อยถ้าต่อเนื่องเนี่ยมันจะดึงลงนี่ลงไปด้วย
อ๋อ
มันจะดึงลงไปด้วย
อ๋อมีผลเหรอ
มีผลครับดึงลง
แปลก
ตึกเดิมมันหันไปทิศเหนือไม่ต้องไม่แปลกเพราะว่าตึกเดิมตรงนี้เขาต่อไม่หมดถ้ามันจะลมมันจะเข้าทางนี้ ไม่เหมือนเป็นรูปขยัก
อ๋อใช่ประตูเขาเข้าทางนี้
ใช่ใช่
แต่บังเอิญแกยังมีบุญอย่างหนึ่งว่าข้างหลังที่ข้างหลังเนี่ยที่แกเป็นสวนหรือเป็นน้ำหรือแต่มาหมดเลยสูงไปหมดเลย
มีน้ำ
ปิดกั้นหมดเลยมีเลี้ยงปลาด้วย
ปลูกป่าไง
ปิดทั้งปลูกป่าทั้งเลี้ยงปลาเนี่ยปลูกกั้นเลยผมการันตีว่าตรงนี้ไม่เกิน6 ปีหรือ5 ปีต้องเคลียร์คัดหมด ระหว่างที่ผมมาทำพี่แป๊ะนี่นะติดหนี้เขาอย่างน้อยๆนะถ้าที่ผมดูนะ
ต้องให้เอาเป็นว่า10เป็น10 ล้านเฮียแป๊ะเดี๋ยวนะคะอาจารย์ค่ะไล่ลำดับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงคือ ได้แก้เป็นตึกใหม่แล้วแบบนี้นะคะ หันหน้าไปทางที่เดิมแต่ว่าอาคารใหญ่ขึ้น
ครับใหญ่ขึ้น
นะคะทีนี้ โอเคอาจารย์บอกว่าไม่ให้ติดกับตึกเดิมเพราะว่า เดี๋ยวมันจะดูดลงไปด้วยเอาเป็นว่า
ถ้าคุณเล็กสังเกตเปล่าเรามาที่ข้างหน้านี่เกลี้ยงหมดเลยร้อนมากกลางวัน
ค่ะ
ร้อนไหม ข้างหน้า
ก็เป็นลานจอดรถ กว้าง
ๆกว้างๆนะฮะผมต้องการที่โล่งหมดเลยต้นไม้เล็กๆน้อยๆผมเอาหมดเลยทิ้งหมดเลย
อ๋อไม่ให้มีต้นไม้
ไม่ได้เลยนิดก็ไม่
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ากันกั้นไงฮะ คุณเล็กครับถ้าสมมติมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะฮะ คุณเล็กครับถ้าสมมติมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะฮะพี่แป๊ะขอโทษนะฮะ สะดวกไหม
ไม่สะดวก
หายใจได้ไหมได้แต่ไม่สะดวกก็ต้องเอาออก
อ๋อด้านหน้าอาคารนี้ถึงได้โล่งหมดเลย
โล่งหมดครับโล่งหมดครับ
จะมีกันศาสตร์ให้เกาะจอดรถอะไรไม่ได้
ได้ แต่ว่ากันศาสตร์ต้องสูงก็ต้องการรับตรงข้ามเพราะคุณเล็กมองตรงข้ามมันมีต้นไม้ทั้งนั้นนี่ ถ้าเรากันศาสตร์กั้นมันเสร็จมันก็เสมอต้นไม้ สมมติต้นไม้ก็เข้าไม่ได้ดี นี่ฮะ
ศาสตร์นี้ต้องละเอียดมากๆนะคะ
ละเอียด
นี่ก็เลยเป็นตึกใหม่ที่สร้างขึ้นมาค่อนข้างจะใหญ่เฮียแป๊ะลงทุนไปเท่าไหร่คะกับตึกใหม่นี้
ประมาณ10 ล้าน
เอา
ถ้าทำใหม่ก็
เราเป็นหนี้แบงก์อยู่10 ล้านขึ้นไปนะแล้วเอาเงินจากไหนมาทำคะเนี่ย
ก็เงินแบงก์
เงินแบงก์เหมือนกัน
ก็มีเครดิตเราได้อยู่แล้ว
อ๋อแล้วไม่ทำให้เรามีหนี้มากขึ้นเหรอคะ
มันก็มีหนี้ก็ทำไงได้เราว่าถ้าทำใหญ่มันก็ได้ใหญ่ ไม่งั้นจะเคลียร์ได้ไงอ่ะ
นี่ผมบอกว่ากล้าจริงๆนะ แล้ว คือกล้ายอมลงทุน ใหญ่ขึ้นมาเลยโดยคำที่อาจารย์เขาการันตีเหรอคะหรือ
ถ้าทำเล็กมันก็เคลียร์ไม่ได้
อ๋อเพราะเราอยากจะเคลียร์หนี้แบงค์ให้เร็วๆ
แล้วจบยังครับ
ถ้ามีเดี๋ยวอย่าเพิ่งอาจารย์อย่าเพิ่งถาม คือ เดี๋ยวเก็บไว้ตอนท้ายให้ตื่นเต้นนะคะว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพอสร้างขึ้นมาแล้ว ได้ดังใจชอบไหมเฮียแป๊ะชอบไหม
คือบอกตรงเลยอาคารหลังเนี้ย คนมาติมาอะไรก็ปล่อยเข้าหูซ้ายออก
มีคนมาติเหรอคะ
เพราะมีอยู่เรื่อย
เขาติว่าอะไรคะ
ร้อนมั่งอะไรมั่งก็ว่าไปตามเรื่องแต่เราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรปล่อยเขาไปตามเรื่อง
อาคารที่เราสร้างขึ้นเป็นอาคารกี่ชั้นคะ
สองชั้น
สองชั้น
กับ3ชั้นด้านหลัง
สามชั้นอ๋อด้านหลังสูงกว่า
ด้านหลังไว้สำหรับเป็นที่พักอาศัย
เป็นที่พักอาศัยอ๋อเฮียแป๊ะอาศัยอยู่ที่นี่ด้วย
คือทั้งหมดเนี่ยที่ทำเนี่ย พออาจารย์บุ๊งบอกว่าทำได้นะ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องสร้างใหม่ให้ผมไปหาแบบมาผมก็ไปหาแบบมา
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็มาดึงองศาให้มาอะไรให้มาปัก ให้นั่นให้แล้วก็ บอกให้ตีเข็มเวลาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นี้ ก็ตีเข็มตามนั้น แล้วสร้างตลอดเนี่ยจนกระทั่งเสร็จเนี่ยอาจารย์บุ๊งแกก็ผ่านมาแกก็จะแวะมาดูอยู่เรื่อย
ภายในล่ะช่วยตกแต่งด้วยไหม
เหมือนทั้งหมดต้องถามหมด
ถามหมด
คนอื่นอาจจะไม่ถามนะแต่ผมถามหมด
เห็นคือถามแม้กระทั่งสีกระเบื้องปูพื้นเลยด้วยนะคะ
ใช่
โอ้
ก็ถามหมดว่าผมจะใช้สีไหนเอาไปให้อาจารย์เลือกว่า
หลังคาถามไหม
ถามให้อาจารย์เลือกสีหมด
<laughs> กลายเป็นสถาปนิกบวก interior design เอาเป็นว่า ในที่สุดนะคะก็หมดเงินไปอีก10 ล้านนะสร้างตึกนี้มาตอนนั้นสร้างเสร็จในปีไหนคะ
ตีเข็มเนี่ยนะวันที่15 ธันวาคม 2539
ค่ะปี39
ปี39 40 วิกฤตเศรษฐกิจ
ใช่
สร้างเสร็จพอดี
สร้างเสร็จพอดีปี 40
กำลังจะเปิดกะว่าจะเปิดสักประมาณกรกฎาคม 2 กรกฎาคม 40 ลดค่าเงินบาท
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวงั้นหยุดไว้แค่นี้นะคะคิดดูคุณผู้ชมสร้างกิจการขึ้นมาใหม่ในราคา10 ล้านบาทบนพื้นที่20 กว่าไร่แล้วเศรษฐกิจทรุดฮวบโอ้โหคิดดูว่าจะเป็นยังไงจะกู้สถานการณ์ขึ้นมาได้ยังไงเดี๋ยวเราไปพัก
เฮียเสาะก็หนาวอาจารย์บุ๊งก็หนาว
เฮียแป๊ะ
เฮียแป๊ะ
นะคะมีหลายชื่อเหลือเกินอ้าวงั้นเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาดูกันว่าเฮียแป๊ะฝ่าฟันวิกฤตมาได้ยังไงค่ะ